นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณมากคือขอบคุณผู้แนะนำนะครับ
Good evening ค่ะ
ผู้แนะนำและผู้ที่ชักชวนท่านมานะครับ เป็นผู้แนะนำผู้ชักชวนท่านมานะครับ
วันนี้วันนี้หนูพิมพ์มาทานข้าวที่โรงแรมนะคะ
จะมาให้เราเกรงใจหรือไม่อะไรก็ตาม แต่ต้องขอบคุณผู้แนะนำนะครับ
ไฮโซไฮโซ
เพราะว่าแนะนำให้รู้ในสิ่งที่ดีงามนะครับ ในสิ่งที่ดีๆ
ฮะ
ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้
วันนี้หนูพิมพ์มาทานข้าวที่
นะครับ ในสิ่งที่เราไม่เคยทราบนะครับ
ที่ตักกศิลาโรงแรมตักกศิตักกศิลาจังหวัดสา สา สารมหาสารคามค่ะ จะบอกว่าสารคามอย่างเดียวก็ไม่
ครับไม่เป็นไรครับพี่น้องเราสนุกสนานให้ฮานะครับ
ก็ไม่ถูกนะคะ
คุยไปคุยมาตอนนี้รู้สึกว่า
ไฮโซ ค่ะไฮโซ
รู้สึกว่าลิ้นที่พัด
กินข้าวโรงแรม
หลายแก้วแก้วเก้าเนี่ยหลายเทื่อนะครับ
เมื่อวานนั่งชันเข่ากินข้าว กินตำถั่วอยู่เลยเนาะ
นะครับโอเคส่วนขอบคุณที่เป็นห่วงใยเรื่องของสุขภาพนะครับ
วันนี้
นะครับ
มามาเยี่ยม
คุยไปคุยมาแก้วอันนี้คือว่าลิ้นคือพัดแต่นะครับตรงนี้
มาเยี่ยมคอก มา มาเยี่ยมคอกวัว
นะครับ ก็ให้ตามสบายเลยพี่น้องเด้อนะครับตามสบาย
ของ ของท่านผู้ใหญ่ค่ะ นี่ท่านผู้ใหญ่นะคะ
ในนามของบริษัทเวิร์คคลาสก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่นะค้รับครอบครัวเราอินเตอร์นะครับ
มาเยี่ยมคอกวัวของท่านผู้ใหญ่หมวย พี่หมอโจ แล้วก็ ทุกทุกท่านนะคะ
เป็นครอบครัวที่สามารถขยาย ไปได้ทั่วโลกนะครับขยายไปได้ทั่วโลก เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวที่มีความรักความห่วงใย
และที่สำคัญ เราต้มไก่สมุนไพรค่ะต้มไก่สมุนไพร
กับทุกท่านนะครับมีความปรารถนาดีตลอด และท่านดรบอกเสมอว่าเมื่อคืนนี้ต้องให้พี่น้องอิ่มท้อง
ทั้งต้นเลยอ่ะคอแห้ งแห้งปากแห้งแห้งตอนนี้นะคะ
ให้กินอิ่มนอนอุ่นให้พี่น้องสบายนะครับ
แห้งจริง
กินอิ่มนอนอุ่นให้พี่น้องสบาย อย่าให้พี่น้องลำบาก นะครับ อย่าให้พี่น้องลำบากนี่คือในส่วนที่ที่ทางท่านดรพานุวัฒน์ใจมั่นของเราห่วงใยนะครับ
กินเขาเรียกอะไรนะ กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
แล้วก็งานทุกงานที่เราจัดปาร์ตี้นะครับ ก็จะมีคณะทำงานนะครับ
อันนี้หวานค่ะ
มาดูแล
เพราะฉะนั้นเราไม่ไพร่
มา take care นะครับ
<laughs>
ทุกทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานนะครับโดยทางท่านดรมอบหมายให้ทางท่านมีคุณใจดีนะครับเป็นผู้
เราไม่ไพร่ค่ะเราไม่ไพร่นะคะ เรากินหวานค่ะ กินหวาน
ที่มาดูแลอะไรต่างในเรื่องของงานต่างๆ
อืม
ทั้งหมดที่เราจัดงานปาร์ตี้ขึ้นนะครับ งานปาร์ตี้ขึ้นดังนั้นพี่น้องเราก็สบายใจได้ไม่ต้อง
หวานดี หวานน้ำตาโตเลย
ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเป้าเราตั้งไว้ที่สิบห้าโต๊ะนะครับ
มันมี
นะครับ
มันมีแตงโมนะคะ
เป้าเราตั้งไว้ที่สิบห้าโต๊ะนะครับแต่ว่าตอนนี้เต็มหมดแล้วเราต้องเพิ่มโต๊ะอีกนะครับ
แต่ไม่เอาแตงโม เห็นแล้วจะโอ้โหโวยไม่ไม่ไม่ยี้เลยอ่ะ
นะครับเพิ่มโต๊ะอีก
พอเพิ่งทานมาจะเกือบสองลูก
นะครับเพิ่มโต๊ะอีกนะครับเต็มห้องพอดีนะครับโชคดีที่ห้องเป็นห้องใหญ่นะครับ โชคดีที่ห้องใหญ่นะครับว่าเราจองห้องใหญ่ไว้เพราะเราเชื่อว่าเวิลด์คลาสเราจัดงานครั้งไหนนะครับ
ก็เลยเก็บ เอาเงาะกับแคนตาลูปมา
ว่า คนจะล้นทุกทุกครั้ง
มิน่ากล้องไม่สวย
แต่เราจัดงานที่ไหนนะครับ เราจะล้น ครับเราจะงานเราก็จะเต็มก็จะล้นทุกที่นะครับ ขณะนี้พี่น้องเราก็ยังทยอยทยอยมายังไม่หมดนะครับทยอยทยอยมานะครับ ก็ท่านที่อิ่มท้องแล้วก็
ปากไม่แดง
นะครับดื่มเครื่องดื่มไปแล้วก็ ทำใจให้สบายๆมีอะไรก็ปรึกษาดูกันนะครับก่อนที่เราจะได้รับรู้เรื่องต่างๆมากมายในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทราบ
เดี๋ยวทาปากกันนะ
นะครับ บางท่านก็ทราบมาแล้ว นะครับ บางท่านก็ทราบมาแล้วได้เห็นมาแล้วทางตรงทำมาแล้วนะครับดังนั้นก็นั่งเราสบายๆนะครับ take care ดูแลกันนะครับ บอกว่าวันนี้เต็มที่นะครับเต็มที่ นะครับเต็มที่ไม่ต้องบอกว่าเต็มที่ตอนนี้กำลังเปิดโต๊ะด้านหน้านะครับเปิดโต๊ะด้านหน้าแล้วก็เปิดโต๊ะด้านหลัง
สดชื่นขึ้นไหมคะ
โชคดีที่เราได้
เห็นไหม
จัดห้องใหญ่
เห็นไหมว่าปากแดงแล้ว
จัดห้องใหญ่เพราะว่าเราก็ทราบไว้อยู่ที่
มีพนักงานเก็บไหน
ที่จะมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ใช่ค่ะ กินให้สบายและกินให้อิ่มเลยนะคะ
วันนี้อิ่มแน่นอนนะครับ อิ่มแน่นอนนะครับวันนี้
อิ่มอุ่น หนึ่งอุ่นหนึ่งอิ่ม <laughs> หนึ่งอุ่นคือการนอนหนึ่งอิ่มก็คือการทานรับประทานอาหาร
เดี๋ยวที่เราสบายใจนะครับไม่ต้องห่วง ก็ถือว่า เราได้มาทานข้าวกันนะครับมาทานข้าวกัน
ตอนเย็น นี่ไม่รู้ว่าเสียงเสียงมัน
นะครับวันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับให้พี่น้องเรากินข้าวก่อน
เสียงมันดัง
นะครับกินข้าวก่อนอิ่มท้องค่อยคุยกัน
มากไปเปล่าเนี่ย
นะครับกินข้าวก่อนอิ่มท้องค่อยคุยกันนะครับ
ได้ยินเสียงเราไหม
นะกินข้าวก่อนอิ่มท้องค่อยคุยกันนะครับอย่างนั้นก็สบายใจได้
ไม่ไม่ไม่หนูหนูไม่กินเหล้าหนูเอากินโค้กผสมโซดา
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับที่ โรงแรมพีเจวันที่สิบนะครับช่วงเย็นนะครับตั้งแต่ ลงทะเบียนประมาณห้าโมงครึ่งนะครับสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
เดี๋ยวนี้เขาแปลกเนาะก็นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งคุยคนเดียว
นะครับลงทะเบียนนะครับโรงแรมพีเจนะครับจังหวัดยะโสธรนะครับจะจะเป็นงานใหญ่อีกวันหนึ่งดังนั้นก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับที่จะไปร่วมงานให้ ต้นสายนะครับแม่ทีมก็รวบรวมนะครับว่าท่านต้องการจองกี่โต๊ะ นะครับท่านต้องการจองกี่โต๊ะนะครับต้องการจองกี่โต๊ะ
วันนี้แบบ sport girl ค่ะมาเสื้อวอร์มเลย
ก็ ก็บอกทางต้นสายนะครับ ก็ที่จะได้จัดเตรียมโต๊ะอาหารรองรับทุกท่านไว้นะครับ
เพราะรู้ว่าจะต้องลงมาเล่นกับวัว ก็เลยต้องใส่อย่างนี้มา ถูกถูกคิดถูกเลยเนี่ย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ ครับเรียนเชิญนะครั้บ
เอ ยพรุ่งนี้ go to อุดรค่ะ
ครับพอดีมีทางผู้นำเราเข้ามานะครับก็
วันนี้อยู่ที่
นะครับกำลังตามมากำลังมาเรื่อยๆนะครับเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะครับวันนี้มาเต็มที่
มหาสารคามพรุ่งนี้อยู่ที่อุดรนะคะ มะรืนนี้จะอยู่ที่ไหน
นะครับมาจากหลายจังหวัดนะครับ
ยังไม่รู้ ช่วงนี้
นะครับขออนุญาตพอดีผมสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมองว่าใครมาบ้าง
เดินทางค่ะ เดินทางปั่นเงินค่ะ
นะครับมองว่าใครเป็นใครนะครับ
วันละสามหมื่นสี่หมื่นก็โอเคแล้วเนาะ <laughs>
แต่รู้สึกเข้ามาท่านไหวเหมือนสสนะครับไหวเหมือนสสนะครับตัวนี้
พี่ก็คงงงไหม เรานั่งคุยกับใครคนเดียว
นะครับแสดงว่าเป็นผู้นำหลักของเรานะครับ
<laughs>
นะครับ
เฮ้
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทางท่านผู้แนะนำนะครับที่ได้
ยสนุกสนานเบิกบานฤทัย
แนะนำทุกท่านมาพบปะมาได้รู้จักในสิ่งที่ดีงาม
แต่ก็งงอยู่ว่าทำไมมืดมืด
นะครับมาสร้างสรรค์มาเรียนรู้ในสิ่งดีงามแล้วก็
กล้องมันมืดหรือว่าจอมันมืด
เหนือสิ่งใดคือเรามีบุญวาสนาต่อการที่ได้มา
ทำไมกล้องไม่โอเคเลยไม่ชัดเลยมืดไปหมดเลย
ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับมาจากหลายจังหวัดมาจากหลายถิ่นฐานนะครับ
อืม มืดมืด
ภาระหน้าที่ของท่านแตกต่างกันแต่ว่าเราก็ได้มา
หนูพิมพ์เข้าทำคลิปได้แค่นี้ละค่ะทำอย่างอื่นไม่พอไม่เป็นอีกแล้วไม่รู้เขาทำอะไรกัน
ร่วมรับมารับประทานอาหารร่วมกันถือว่าเป็นบุญนะครับ
สร้างคอนเทนต์ให้คนสนใจสร้างยังไงอ่ะบอกหน่อยดิ
นะครับถือว่าเป็นบุญสำหรับทุกๆท่านนะครับเป็นบุญและร่ ร่วมกันนะครับ
ใครก็ได้บอกหน่อยสร้างยังไงดีเนาะ
เพราะถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์เราก็คงไม่มีโอกาสได้มาพบกันนะครับ
ไม่เป็นอ่ะไม่เคยทำ
อันนี้เชิญในได้เลยครับไปเชิญในนะครับตัวนี้เราเอาอยู่นะครับ
ก็เนี่ยเพิ่งทำนี่แหละค่ะ ก็ทำไปลงไปลงไปเรื่อยฝึก
ครับลงไปแค่ช้อนเดียวนะครับ
ฝึกความสม่ำเสมอแต่ก็
มันนิ่มนะครับพอท่านอยู่นะครับ
ไม่ได้ฝึกความเชี่ยวชาญนะคะแค่ฝึก
นะตามสบาย
ความสม่ำเสมอเขาบอกว่า
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่
ทำอะไรที่แล้วให้เราได้ทักษะ
แนะนำนะครับแนะนำ
ทักษะนะคะ
สมาชิกเข้ามาผู้ใหม่เข้ามาอย่าลืมรับโทรศัพท์ด้วยนะครับอย่าลืมรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ
เราก็ต้องทำทุกวันทำสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ทำทุกวันเหมือนกันแต่ก็
นะครับอย่าลืมรับโทรศัพท์นะครับพอดีเรานั่งกินข้าวเพลินนะครับมันเพลินน้ำใสเพลินไปนะครับเสร็จแล้วเราลืมรับโทรศัพท์ก็มี
ก็สม่ำเสมอนะแต่ว่า ก็ไม่เห็นพัฒนาเลย ยังไม่รู้เลยว่าเขาตัดต่อกันยังไง อืม
นะครับลืมรับโทรศัพท์ก็มีอย่างนั้นก็
วันนี้ที่มานี่เศรษฐีทั้งนั้นนะคะนั่งอยู่เนี่ยโอ้ยเศรษฐี
อย่าลืมโทรศัพท์นะครับเช็คเช็คพี่น้องเราได้บัญชีพี่น้องมาให้พอนะครับ
ค่ะเศรษฐีสารคาม
เต็มที่นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
อันนี้ อันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น
นะครับเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจครับพี่น้องเราวันนี้
ใครมาอยู่ห้องนี้เป็นเศรษฐีหมดนะคะ
พี่น้องเรารู้ว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องเราหลั่งไหลมาเต็มที่
จริง
ก็นะครับ
ตอบว่าจริงเนี่ยใครเถียงเหรอ
หรือว่าความคาดหมายนะครับเพราะว่าที่บริษัทบริษัทเราจัดงานที่ไหนนะครับจะมีพี่น้องเรามาเยอะมาก
จริงค่ะ มานี่ทั้งหมดอ่ะ
นะครับถ้า
อยู่ฟรีกินฟรีเรียนฟร
บอกว่า จองไว้ที่นี่เหมือนกันครับสิบห้าโต๊ะตอนนี้เราก็เพิ่มนะครับ
ี ทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะ มันสามารถที่จะเอามาเป็น
เพิ่มเป็นยี่สิบโต๊ะแต่ผมเชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
วิชาชีพได้นะคะ
พื้นที่นะครับพื้นที่ไม่ต้องห่วงนะครับพื้นที่ไหนที่ก็จะมีการ
ตั้งใจเรียนนะคะบอกให้เลยนะ
เพิ่มเติมให้มาต่อเนื่องนะครับตัวนี้
วิชาพวกนี้ถ้าตั้งใจเรียนนะ
ก็สบายใจได้นะครับ
จะมีรายได้เดือนหนึ่งอ่ะ
ดังนั้นส่วน ช่วงนี้ก็ขอให้ตามอัธยาศัยนะครับทานข้าวเพื่อรอเพื่อนๆรอพี่น้องเราที่กำลังทยอยมา
เท่ากับปริญญาคนที่จบปริญญาเอกเมืองนอกมาเลยนะ หรือมากกว่าซะอีกนะ ไม่ว่าวัยไหนก็แล้วแต่ได้หมดจริงๆค่ะ
ส่วนที่สองก็เครื่องดื่มก็ตามอัธยาศัยนะเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับ
อันนี้คือรายได้ต่อเดือนนะคะ
วันนี้เสี่ยใหญ่เรามาครับเสี่ยใหญ่มาไม่ต้องห่วงไม่ต้องเกรงใจนะครับเต็มที่
เออ แต่ต้องมาเรียนรู้เหมือนเข้าห้องเรียนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ไม่อิ่มไม่เมาห้ามกลับนะครับที่นี่นะครับเต็มที่เสร็จแล้วเราก็จะรับข้อมูลข่าวสาร
จน ขึ้นปหนึ่งประถมมัธยมแล้วก็ไปอุดมศึกษา
ต่างๆนะครับมากมาย
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็
นะครับ ก็ฝากพิเศษสำหรับสาวๆนะครับท่านผู้หญิงท่านสุภาพสตรีนะครับ
พอจบมาปุ๊บก็ ไปทดลองงานทดลองงานเสร็จก็ทำจริงทำจริงเสร็จก็
เรื่องความสวยนี่แพ้กันไม่ได้นะครับมันมีพิเศษอยู่นะครับแต่เป็นเรื่องเฉพาะตัว
นะ ก็เป็นเศรษฐีเหมือนคนในห้องนี้แหละแหละ
นะครับเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับเป็นเรื่องเฉพาะตัวที่ต้องมาคุยกันเรื่องพิเศษนะครับไม่นานนี้นะครับเราก็
งงใช่ไหมว่าอะไรวะ
จะเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่นะครับสำหรับ
ไม่บอก
ผู้หญิงนะครับเรื่องความสวยที่ยอมกันไม่ได้ เรื่องความสวยยอมกันไม่ได้สำหรับท่านผู้สุภาพสตรีนะครับ
เดี๋ยวจัดที่นี่เสร็จแล้วก็เอ
เราจะเปิดตัวยิ่งให่ญ่ที่จังหวัดขอนแก่นในเวลาใกล้นี้นะครับเปิดตัวที่เพื่อที่จะ
อ เอ่ อ ที่ไหนวะ
ตอบสนองในเรื่องของความสวย
ยโสธรเหรอ แล้ววันที่สิบ
ในทุกรูปแบบของท่านสุภาพสตรีนะครับ
สองสิบเท่าไหร่นะ สิบเท่าไหร่นะที่หนองคาย
ที่มีสโลแกนว่า ความสวยยอมกันไม่ได้
สิบสอง
นะครับเรื่องความสวยนี้สุภาพสตรียอมไม่ได้แน่นอนนะครับ
อย่าให้กินเยอะนะขับ
นี้ อีกไม่นานเราจะเปิดตัวในส่วนตัวนี้ให้พี่น้องเรานะครับ
ขับรถกลับ กินไหม เอาไหม เอาเอาแต่ว่าอย่าให้เยอะอย่าให้แกกินเยอะแกขับรถกลับขอนแก่น
ได้สวยใสนะครับ ได้สวยใสกัน เมื่อมีเงินเยอะๆนะครับความสวยความใสก็จะตามมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ ขับเป็นอยู่ออโต้
นะครับนี่คือในส่วนที่ทางของเรานะครับทางมีคุณทีวีจัดสรรไว้ให้พี่น้อง
กูด สิบสองนี้สิบสองเว้ย
ทุกท่านนะครับวันนี้แน่นอนว่างานทุกงานนะครับ
หนองคาย ห้าพันคนอ่ะโอ้ย
งานทุกงานที่เวิลด์คลาสจัด
ห้าห้าพันคนนะคะไปกินฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นะครับ
ไปกินฟรีนะคะ
พี่น้องเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติ
คิดดูห้าพันคนค่ะ
นะครับพี่น้องเรามาทานข้าวได้มากินได้
ตาย เยอะเกินไป
สนุกสนานเฮฮาได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่น่าไปแต่ก็ต้องไป
นะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับ
<laughs> เพราะเราเป็นเศรษฐีเราต้องไปค่ะ
ทุกอย่างฟรีหมดนะครับนี่คือในส่วนในเรื่องของตัวงานที่เราจัดนะครับดังนั้นก็เราสบายใจได้ในเรื่องของ
เศรษฐี รุ่นแรกเลย
กินอิ่มนอนอุ่น นะครับกินอิ่มนอนอุ่นสบายอย่าให้พี่น้องเราลำบาก
เห็นไหม
นี่คือปณิธานของท่านดรภานุวัฒน์เกมั่นนะครับดังนั้นท่านจึงมอบหมายให้ทางท่านเอทูทีวีมาดูแลมารับผิดชอบในส่วนตรงนี้ให้พี่น้องเรากินอิ่มนอนอุ่น
หนึ่งอิ่มกินอิ่มนอนอุ่น กินอิ่มเราไม่ว่านะคะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตให้ดูฟรีด้วย
ไม่ลำบากนะครับนี่คือในส่วนที่ปณิธานนะครับดังนั้นพี่น้องที่มาก็เชิญได้เต็มที่นะครับไม่ต้องเกรงใจ
ศิลปินดังๆทั้งนั้นเลย
นะครับนะครับอาหารหมดจะทานสั่งมาเป็นกับแก้มต่างๆก็สั่งได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
มาทักทายกันตอนเย็นนะคะรู้สึกวันนี้ทำหลายคลิปละ
เพราะตอนนี้พี่น้องเรากำลังทยอยมา
แล้วจะลงทีไปเลยของวันแต่ละวันประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แจ้งข่าวนะครับพี่น้องอีกหนึ่งก็คือว่า
ก็แล้วแต่ก็
นะครับ
อันไหนที่น่าสนใจก็ดูอันไหนที่ไม่น่าสนใจ
อย่าลืมรับโทรศัพท์นะครับเด้อบางคนโทรมาหาเทื่อนี่
ส่วนหน้าก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่หรอก
ถ้าไปนั่งคุยกันอยู่บ่ได้รับโทรศัพท์กับนี่นะครับ
<laughs> ไร้สาระ
นะครับเรื่องโทรศัพท์นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
แต่ความไร้สาระมันก็นะ
นะครับบางท่านมาใหม่
อาจจะสะดุด
มาถึงหน้าห้องแล้วไม่เจอผู้บริหารก็ไม่กล้าเข้ามา
ใครสักคนประมาณอย่างเงี้ยค่ะเออ
บางท่านยังหลงทางอยู่ก็มีนะครับ
เนาะ
ดังนั้นก็คือเราก็แจ้งข่าวกันนะครับคุยกัน
หลงทาง หลงทางดีกว่าหลงผู้ชายป่ะ
นะครับเบาๆสบายๆวันนี้
<laughs> นี่หลงผู้ชายดีกว่าหลงทาง
เรียนเชิญข้างในได้เลยนะครับเรียนเชิญข้างในนะครับเข้ามาแล้วก็
หลงผู้ชายนั่นคือหลงทางนะ จะบอกให้
ด้านซ้ายมือจะเป็นทางอาหารนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับสั่งได้เลยนะครับ
เออ นั่นแหละ
ชอบสิ่งไหนนะครับเราก็สั่งได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องห่วงนะครับอาหารเราเต็มที่
หลงทางคือหลงผู้ชาย ถ้าไม่อยากหลงผู้ชายถ้าไม่หลงผู้ชายก็จะไม่หลงทาง
รับรองเมืองตักศิลาอาหารอร่อยนะครับตักศิลาอาหารอร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับอาหารเราอร่อยนะครับ แล้วก็รับประกันได้ว่าถ้ามาอยู่เมืองช้างนะครับน้ำหนักทุกคนขึ้นแน่นอน
จริงนะจริงนะ สำหรับผู้หญิงนะเออ
นะครับ
ถามเองตอบเองเถียงเอง
น้ำหนักขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาดอลลาร์เข้าบัญชีเต็มนะครับ
คนบ้า
นะครับบัญชีนะครับจะมีดอลลาร์เข้านะครับ
ใครทำได้ หนูพิมพ์ค่ะ หนูพิมพ์จัดให้ คนนี้เป็นคนบอก ว่าให้ตั้งชื่อหนูพิมพ์จัดให้
นะครับช่วงนี้ทานข้าวก่อนนะครับทานข้าวถ้าอิ่มแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ตามอัธยาศัยก่อนนะครับตามอัธยาศัยนะครับตรงนี้นะครับเบาๆพี่น้องเรานะครับมีอะไรพูดคุยกัน
<laughs> นี่แหละ นี่แหละช่องที่หนูพิมพ์
ตัวเขามากินเข่าน้ำกันเริ่มนี่มากินเข่าแรกน้ำกันนะครับ
ที่หนูพิมพ์เปิดเนี่ย พี่ชายหนูนี่แหละเป็นคนบอกหนูพิมพ์จัดให้เลย
นะครับมาทานข้าวเย็นด้วยกันเสร็จแล้วเราก็จะมีอะไรพูดคุยกันนะครับ
อุ้ย ดีดี
มีอะไรปรึกษาหารือกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหาเงินนะครับ
เข้าหูเลย <laughs>
นะครับในการทำมาหาเงินนะครับนี่คือในส่วนที่ที่เราต้อง นะครับที่เราต้องคุยกันในวันนี้นะครับ
ไม่แจ็บเลยต้องน้ำแข็งอีก
นะครับ เพราะว่าทุกอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างผมเชื่อว่าต้องการเงินทั้งหมดนะครับ
ไม่ได้กินเหล้านะ กินไอเนี้ย
เหมือนอาชีพทนายนะครับวันนั้นท่านทนายสุรเดชไปกรุงเทพ
ผสมกับไอนี้ เหมือนคนกินเหล้าเลยปะ
ไปทำหน้าที่ ทนายนะครับ ผลกระทบแน่นอนค่าตอบแทนก็คือเรื่องเงิน นะครับเด็กที่เรียนอยู่เรียนไปเพื่ออะไรเพื่อที่ต้องการเงินเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าตื่นตัวตรงนี้แต่สรุปว่าใครจะหาเงินได้มากกว่ากันนะครับ
โอเคนะคะ
ใครจะหาเงินได้มากกว่ากันนะครับ
เดี๋ยวเรากลับขอนแก่นก่อน
ดูท่านดรท่านบอกว่า
เดี๋ยวจะมีงานในนี้ค่ะ
อยู่ที่
นั่งฟังเขาก่อนเดี๋ยวไม่มีมารยาทเขาบอกไร้มารยาทไม่สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์การหาเงิน นะครับใครจะมีอุปกรณ์ดีกว่ากัน
สนใจแต่เรื่อง
ใครจะมีเทคนิคดีกว่ากัน
นั่งพูดอยู่คนเอทุกคนเดียวนี่แหละ
ในการหาเงินนะครับนะครับบางท่านใช้แรงทำ
โอเค นะคะ
หาเงิน เห็นไงหน้าเบิร์ดปีนะครับไปขายเก่าไปงอขายเข้าไปอีกนะครับ
มีมารยาทหน่อยมีมารยาทหน่อย สนใจเขาหน่อย
ครับใช้แรงหาเงิน
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามาดูนะคะ
แต่หลายๆท่าน
มาดูหนูพิมพ์เกาหัว
หลายๆท่าน ใช้เงินทำงาน นะครับใช้เงินทำงาน
<laughs> คันหัว
สิไปนอนเว้นอยู่ไสก็ตามนะครับ
ดูดิ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่
ไปนอนเว้นก็ตาม มันก็มีเงินเขานะครับเพราะว่าใช้เงินทำงาน
ที่ได้เข้ามาติดตามคนบ้ากันนะคะ โอเค
นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องมาศึกษาเรียนรู้อายุมากแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่แดง
รับคงป่านนี้ก็คงบอกว่าเฮ้ย รับประทานอาหารคงจะรับประทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ
ใช้เงินทำงานนะครับอายุหลายแล้วหาแต่ก็เงินงานแต่ว่าบัตรมันสบายสบายเบาๆนะครับ
ขอให้มีความสุข ในคืนนี้นะคะ
เบาๆนะครับ
อิ่ม
เหมือนตัวอย่างท่านอาจารย์
หนึ่งอิ่มหนึ่งอุ่น
อาจารย์กิติภูมินะครับ
หนึ่งอิ่มก็คือ
สอน
อิ่มอีกข้าวหนึ่งมื้อ
สอนอยู่ที่โรงเรียน ธีรธาดานะครับ
หนึ่งอุ่นก็คือนอนจะมี
ทางธีรธาดาทางไปสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะมีห้องนอนกี่ห้อง
สอนไปสอนมาเบื่อหน่ายนะครับ
ในที่สุดเราก็นอนได้ที่เดียว
ก็เลยลาออกดื้อๆนี่แหละ
จะมีบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนในสุดท้ายเราก็นอน
นะครับ ลาออกดื้อๆมาเอาดอลลาร์อย่างเดียวตอนนี้นะครับก็มีสละจะไปไหนไหนก็ได้นะครับ
มีใครย้ายที่นอนบ้างแต่ละคืนมาอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็น
จะนอนหลับ
พระราช
ก็ดอลลาร์เข้าบัญชีนะตื่นก็เข้าบัญชีเหมือนเดิมนะครับนี่คือในส่วนที่
พระราช พระราชดำรัส
ที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับพี่น้องของเรานะครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮ้าเนาะนะครับ
อิ่มเดียวคนเราอ่ะอิ่มเดียวอุ่นเดียว
ต้องซอยกันนะครับปรึกษากัน
หนึ่งอิ่มกับหนึ่งอุ่น
คุยกับผู้รู้นะครับคุยกับผู้ที่
โอเคนะคะ
นะครับว่าตอนนี้
ฝันดีค่ะ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะคะ
ทำไมผมพูดถึงเรื่องดอลลาร์นะครับ เพราะเงินดอลลาร์มันมีค่ามากกว่าเงินไทย